พวกเรามาทรมานตัวเองเพื่ออะไร
ตอนจองตั๋วไม่ได้ดูอุณหภูมิเลย <laughs> ก็คือสภาพอากาศของ Seoul นะวันที่ 26 ธันวาคม ตอนนี้ 6 โมงแล้วน่าจะติดลบ เสื้อออฟเนี่ย 6 ชั้น ก็คือ Heattech 2 เสื้อธรรมดา 2 เสื้อขนเป็ดข้างใน 1 แล้วก็เสื้อขนเป็ดแดงอีก 1 คือ 6 ชั้น กางเกง 3 ชั้นก็คือ Heattech 2 ชั้น แล้วก็กางเกงอันนี้อีก 1 เพราะยังไม่รู้จะยัดอะไรเพิ่ม ถุงเท้า 3 ชั้น แล้วก็มีถุงมือ แล้วก็ผ้าพันคอ
เป็นไง
ยังพอได้อยู่ยังพอได้อยู่ ตอนขามาน้อยชั้นกว่านี้มาก
อันนี้เราซื้อบัตร T-Money จาก CU มาแล้ว ราคา 3,000 วอนนะ แต่ถ้าเราซื้อที่สนามบินอ่ะ มันจะ 4,000 หรือ 5,000 แต่ถ้าเราซื้อในเมืองอ่ะ จะ 3,000 วอน ทีนี้เราได้มาแล้วเราก็จะมาเติมเงิน กดอังกฤษ อังกฤษแล้ว วางไว้ตรงนี้
นี่เปล่า
Reload
Please select the amount to reload.
5,000
Top up 5,000 won. Please enter the amount to continue.
อ้าวอะไรวะ
Please wait until reloading is complete. Please remove the card once reloading is complete. Reloading has been completed. Take the traffic card and change.
Exchange มีเงินทอนด้วย อุ้ยทอนเป็นแบงค์ด้วยนะ
เช็คยอด
Please place your card again correctly.
อ๋อ อันนี้เราจะเช็คว่ามันเติมเงินจริงเปล่า ก็ไปที่ reloading
Please select the amount to reload.
อ๋อ นี่มันบอกว่ามี 5,000 วอน ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้ บางแบ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนสายที่อันนี้ ยงอันนี้ แล้วก็ไปขึ้นสายสีม่วง แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ยังไม่รู้ แล้วมันแปะตรงไหนวะ
นี่มันขึ้นราคาอยู่นะ
อ๋อ อ๋อ มันขึ้นราคาตรงนี้ อ๋อ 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 บางแบอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปทางแสดง แสดงคือ next station ใช่ป่ะ แล้วเราก็ไปตรงนี้ ยงดุงโป ออฟฟิศนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสายสีม่วง แต่ไอ้ตรงสายสีม่วงนี่แหละ มันจะมีซ้ายกับขวาใช่ป่ะ เราต้องดูว่ามันไปไหนอ่ะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ <laughs> มันอาจจะไม่ได้บอกปลายทาง มันจะบอกแบบสถานีหลักๆอ่ะ วันนี้มาเดอะฮุนไดโซ ว่าจะมาซื้อรถฮุนไดสักคัน ตรงนี้เขาเป็นจุดดังเหรอ เห็นมีคนมาถ่ายรูปเต็มเลยอ่ะ เข้าไปในนี้ต้องเสียเงิน ถึงขั้นเขาต้องกั้นไว้เลยอ่ะ แล้วทุกคนจะมาถ่ายรูปกันตรงเนี้ย ดูดิ มีแท่นด้วย แต่เขาคงมีขายของอะไรข้างในแหละเนาะ แล้วจ่ายเงินเข้าไปซื้อของเนี่ย
เออ เห็น ticket อยู่แวบๆ
แปลกดีอ่ะ แล้วก็มีกระจกกั้นด้วย เราไปสวนหนาวๆกันเถอะ เมื่อกี้เราเข้าไปทำอะไรในฮุนไดโซเนี่ย
โฆษณาว่าคริสต์มาสวิลเลจเข้าได้อะแต่ไม่ได้บอกว่าเข้าฟรี
อยู่ในย่านยูโด แต่ว่าฮังกังพาร์คเนี่ยก็คือเป็นสวนที่อยู่ริมแม่น้ำตรงไหนก็ได้
เออแม่ เออ
อาจจะไม่ใช่ย่านนี้ก็ได้ แต่ย่านนี้ชื่อยูโด
อืม ใช่ก็มีฮันกังพังทั้งหมดประมาณ5หรือ6จุด
ตรงนี้ที่เขามาดูพลุกันใช่ปะ
ก็น่าจะนะ
แต่ทำไมคนน้อยจังเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีโดมคริสต์มาส market เข้าฟรีปะ เขาไปเสียตังค์เข้าตรงในห้างทำไมอ่ะ
เออเล็กก็เล็ก
ข้าวเกรียบ 10,000 มีเบียร์ด้วย ขายของกิน 3,000 3,500 สามลูก 14,000
ไม่รู้
เราอย่าดูมากนะ
อยู่ก็ซื้อไม่ได้
ร้านอาหารข้างทางตรงนี้เป็น food truck ก็ประมาณ 10,000 ถึง 15,000 วอน แล้วก็ไอศครีมก็ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 น้ำก็ 3-4 พัน เฟรนช์ฟราย 7,000 Snow Dome มานั่งกินข้างในอุ่นๆนะ
แอบทำอะไรเนี่ย
มันต้องลาก
หนาวขนาดนี้
เขาจำกัดอายุป่ะ Don't use it for adult
ภาษาเกาหลีกับเวียดนามนี่คล้ายกันอย่างบอกไม่ถูก นี่คือ
อะไรนะ
เราอยู่เกาหลีใช่ไหม
เขาสวดมนต์หรือเปล่า
นั่นเดี๋ยวทำไมเหมือนนี่เราไม่ได้อยู่ใกล้วัดนี่นะ
ว่าจะมาเดินเล่นดูคนเยอะๆตอนกลางคืน ไงมาเดินคนเดียวแบบนี้ อ่ะ สองคน ดีนะประเทศเจริญเนี่ย เดินไปไหนก็ได้ มีทางขึ้นบนสะพานด้วย ตอนแรกนึกว่าไม่มีไง จะขึ้นไปบนนั้นน่ะ สะพานนั้นน่ะ ทางกลางแดงโย เอาว่าพวกเขาจะเดินไปไหนอ่ะ
เดินกลับบ้าน
จะเดินข้ามสะพานกลับบ้านเนาะ
นั่นสิ
วันนี้เรามาเริ่มกันที่เมียงดง ลืมไปเลยว่าต้องให้ออฟเต้นอัปเชออัปเชอ
อ่ะ
อัปเชอปะเชอ อ่ะไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 อุณหภูมิตอนเย็นประมาณ 1 องศา ตอนกลางคืนประมาณ 0 องศา
โอ้อันนี้สบายสบายแล้ว
คนเยอะมากอ่ะ ตอนนี้ประมาณ 5 โมงเย็นนะ
อืม
เขาไม่กลัวหนาวกันเลยเนาะ ดูดิ
นั่นดิ เราก็ไม่กลัวหนาว
จริงๆก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดว่าใส่ชุดมาโอเคอ่ะ อย่างของจี้ตอนนี้ก็โอเคมาก
เออ
ไม่หนาวเลย แต่หนาวแต่หัว หัวกับหน้า
กางเกง
หน้าชามาก
กางเกง4ชั้นเสื้อ6ชั้น พุง3ชั้น
เราจะดูอะไรมากไม่ได้ นี่ไงที่จี้บอกว่าเขาจะมีกางเกงขายแบบเนี้ย เนี่ย ตัวละ 20,000
500 กว่าบาท
แต่บังเอิญว่าเรามาจากเวียดนามพอดี ก็เลยสั่งออนไลน์ได้ในราคาถูกในราคาแค่ไม่ถึง200 บาท
อืม
เนี่ยดูสิ ไม่ถึง200 บาท ใส่ดีมากด้วย ตอนมา Seoul ครั้งแรกเรายังไม่เคยมาเดินที่เมียงดงมาร์เก็ตตรงนี้นะ
อืมใช่
อยู่ตั้งเดือนแต่ไม่ได้มาว่ะ
นึกว่า <laughs>
ไม่รู้เพราะอะไร
โอ้ที่มามันเยอะ
แต่ Seoul เนี่ยมาได้แบบ ไม่รู้นับไม่ถ้วนเนาะ มันไม่หมดสักทีอ่ะ
เออ เออเออมีเยอะแค่ว่ามันไม่ได้โปรโมทเยอะเหมือนของญี่ปุ่นเท่านั้นเอง
วันหลังเรามาอยู่หน้าหนาวแบบถูกๆไหม
เออดีดีดี
ดีๆด้วย
ดีดี
ไม่เข็ดใช่ป่ะ
มีเครื่องป้องกันแล้ว
วันนี้วันที่ 29 ธันวานะ ตอนแรกจีนึกว่าเขาจะตกแต่งแบบเยอะๆอ่ะ แต่ดูต้นนี้ดิ ตกแต่งแค่ไม่กี่ไฟเองอ่ะ ดูดิ
เออเหมือนเอาออกไปแล้วแต่เอาออกไม่หมด
อันนี้คือของเดิมนะ คือไม่มีเทศกาลเขาก็ติดเขาก็ตกแต่งนะ แต่ว่าพอนี่คือเทศกาลมันเพิ่มมาแค่ไม่กี่ดวงเองนะ
เออว่ะ นั่นดีครับ
อันนั้นแคทคาเฟ่ ถ้าดึกกว่านี้เขาจะเปิดไฟมากกว่านี้ไหม
อืม
ไม่ใช่ไม่สวยนะก็สวยนะ
ไม่น่านะ
แต่นึกว่าจะมากกว่านี้ไง แบบอลังอลังอะไรเงี้ย
เออ
ทำไมหน้าโบสถ์ถึงไม่มีต้นคริสต์มาสล่ะ หรือเราคิดไปเองว่าหน้าโบสถ์ต้องมีต้นคริสต์มาส
โอ้โบสถ์เขาก็ไม่เคยบอกนะว่าเขารอซันต้า
อ๋อบ๊อบเจอแล้วต้นคริสต์มาส
เออ
มีดาวด้วย
อุ้ยนี่น่าจะไปตั้งอยู่หน้าโบสถ์
เฮ้ยต้นเขาไม่ใหญ่แต่เขามีหลายต้นนะ แต่ทำไมเขาไม่ตกแต่งอะไรเลยวะ ตรงนี้คือด้านหน้าโบสถ์ เขาต่อคิวเพื่อที่จะเข้าไปในโบสถ์ให้ถึงเวลาพิธีของเขา คนต่อคิวเยอะมาก เก้าอี้เขาอุ่นด้วยน่ะ เนี่ยร้อนเลยอ่ะ
โอ้
แล้วมันอุ่นได้ไงอ่ะ มีไฟอยู่ข้างในเหรอ อ๋อ มันมีไฟนี่ไงนี่ไงตรงนี้ฮีเตอร์อ่ะ ออฟดูบาปบังตาเราดิ ตั้งแต่มาไม่เห็นต้นคริสต์มาสใช่ป่ะ มันอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะทำไมเราถึงไม่เห็น
เอ้า
เขายังไม่เปิดไฟไงตอนแรกเราก็เลยไม่เห็น
เออ
เป็นต้นคริสต์มาสแบบประยุกต์มีคำอธิษฐานอยู่ในนี้ด้วย
อายุ
เนี่ย เหมือนที่ญี่ปุ่นที่เป็นต้นไผ่เหรอ แล้วก็มีคำอธิษฐานอะ มันยากมากเลยนะ ที่จะเดินผ่านตรงนี้ไปโดยที่ไม่ซื้ออะไรเลยอะ เราต้องเดินเร็วๆแล้วล่ะ ไม่งั้นเราจะ เสร็จ อะไรสักร้านหนึ่ง <laughs> โชคดีแล้วเนี่ย กินมาแล้ว ไม่งั้นกลิ่นมันก็จะยั่วยวน ออฟมีคนขายกระโปรงด้วย เขาใส่ตอนหน้าหนาวเหรอ โอ้แต่กระโปรงแบบว่าอุ่นๆนะ ดูดิ 25,000
โอ้โหจอ
จะเดินไปที่ Seoul พลาซ่า ดูไอซ์สเก็ตกัน
ไอสเก็ตลิง
อยากเล่นบ้างอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นคาเฟ่ เครื่องดื่มร้อนๆ กาแฟ เด็กๆก็ เล่นสเก็ตกันไป ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ เพราะว่ามันล้มจริงเจ็บจริงนะ เล่นสเก็ตนี่คนละประมาณ 30,000 วอน จำกัดไม่เกิน 90 คน เขามีสนามเด็กด้วย
แต่ก็เห็นเด็กหลาย
เขาน่าจะให้ไอ้ถ่ายๆอันเนี้ยให้ผู้ใหญ่ใช้บ้างเนอะ เก๊กท่าทำไมอ่ะวิดีโอ เดินมาถึงโซสตรีม ขายของเพียบ โอ้ยหอม โอ้ ตรงนี้ตกแต่งสวยมาก เข้าได้ไหม ชองกีพลาซ่า ปิกาจู ก็ได้ด้วย
ยังไง
โห ตรงนี้ตกแต่งสวยมาก
ชองจียองสตรีม
เขาเขียนว่า Seoul Lantern Festival เข้ามาทางนี้ โอ้ ตอนแรกนึกว่าเป็นโคมไฟที่ปล่อยขึ้นไป
สวยมาก มันมีทั้งเดือนธันวาเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะช่วงปลายปี ชางกียอง Stream เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นแหล่งสลัมมาก่อน เสร็จแล้วก็รัฐบาลก็เวนคืนที่แล้วก็ทำมาเป็นคลอง แล้วก็งาน Seoul Lantern Festival เนี่ยก็คือมักจะมีจัดขึ้นตลอดเดือนธันวาจนถึง 5 มกราแล้วก็เขาบอกว่าเป็น 10 กว่าปีแล้วที่จัดมา
สวยมากเลยเนาะติดใจหน้าหนาวเกาหลีซะแล้วสิ ข้ามไปแล้วข้ามกลับด้วยนะ ข้ามไปทำไมอ่ะ เห็นสะพานไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่สะพานนะ อันนี้หิน แต่เขาทำสวยทุกอันเลยเนาะ
เอาหัวมุดตูด
เขาบอกว่าอันนี้เป็น speaker ที่ถูกทิ้ง 3,000 กว่าชิ้น เอามา rebirth ใหม่ แล้วก็ทำเป็นเสียงเพลงแบบนี้ โอ้โห สุดยอดมาก โหเขาแสงสีผ่านริมธารน้ำมาสวยมากเลยอ่ะ
เออว่ะ
เขาส่องมาจากไอ้โปรเจคเตอร์ข้างบนอ่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็เป็นธารน้ำ
อืม
สุดยอดมากอ่ะ
ตลกดี อันนี้ไม่มีใครรุมถ่ายรูปนะ แต่อันนี้มีแต่คนรุมถ่ายรูป
<laughs> คนนี้คือใครอ่ะ
อันนี้คือนายพลผู้กล้าหาญที่มีประวัติศาสตร์อันโด่งดัง
เป็นฮีโร่ของชาวเกาหลี
แต่ตอนนี้ขอถ่ายกับโกโกวาก่อน
อันนั้นของตาย อันนี้แป๊บเดียว ออฟรู้จักไหมเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ย
ไม่รู้จักเหมือน
ยองฮีไง ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อ๋อ นี่มันมีรูปด้วยตรงนั้นนะ
อ่าใช่
อันนั้นคือรูปในหนังใช่ไหมแต่อันนี้คือตุ๊กตาไอ
Squid Game แต่ว่าจีไม่กล้าดู เพราะว่าจีกลัวติด <laughs>
เออมาเกาหลีแต่ว่าไม่ได้ดู
ไม่ใช่ไม่ชอบนะ แต่กลัวติด
อ๋อ
แล้วมันเสียเวลามากก็เลยตัดไปเลยคือ ฉันจะไม่แตะหนังเกาหลีเลย
แต่มาเกาหลีรอบที่2แล้วแล้วก็อยู่3
แต่มาเกาหลี
เดือน เข้าแถวทำอะไรอ่ะ
<laughs> เขาเข้าแถวยาวมากด้วยนะ
ดูสิ
เขามาทำอะไรรู้ป่ะ
มันก็สุดที่ไอ้ น่ะโยนเหรียญ
โยนเหรียญมาเพื่อโยนเหรียญเหรอ
มาเพื่อโยนเหรียญ
อือหือ
ไม่เห็นมีน้ำพุอะไรเลย
แหมแล้วรูปปั้นอันกระปิ๋วเดียวเนี่ยนะ
มีคนแก่ด้วยนะ ไม่ใช่หนุ่มสาวนะ
ทัวร์หรือเปล่า
ดูเหรอหน้าเหมือนเกาหลีออก เอ้า
เอา
โยนไม่ลงก็คนข้างหลังเก็บได้ คู่แข่งหมีเนยไงหมีชมพู
อุ้ยแข่งไม่ได้หรอก
อันนี้คือกวางฮามุนมาร์เก็ต
น่าจะฟรีนะ
เดี๋ยวคุณอยู่ตรงนี้ แต่ซานต้าก็ต้องเข้าไป
โอ้โหเยอะเลยอ่ะ
ลึกสุด
เขาปิดกี่โมงเนี่ย เออ อย่างนี้สิ ค่อยเป็น คริสต์มาส market หน่อย
ผมกับที่ทุ่มทุนมาหน่อย
ใช่ เอา Google แปลภาษาดิ
เออ นั่นดิ นี่เป็นภาษาต่างดาวแล้ว
Seoul Winter Festa โอ้เขาให้เข้าฟรีเหรอ อ้าวนึกว่าเยอะ
ก็คือเป็นสแตน ตั้งชื่อ Seoul Winter Festa เฉย
เอ้ยแต่เขาทำสวยนะ
ๆอืม
ก้อนอะไรอ่ะ จับดิ โอ้ดึงดึง เข้ามาถ่ายรูป คุ้มค่ากับการมาทนหนาวมากเลย ให้ยืนตรงไหนล่ะ เขาห้ามยืนตรงนี้เหรอ อ้าวแต่เนี่ยเดินได้เนี่ย อ๋อ ก็คือรอข้าม โอ้มีตัวการ์ตูนด้วยอ่ะ ตรงนั้นก็เป็นคริสต์มาส market แล้วก็ตรงนั้นเป็นวังที่แสดงแสงสีเสียง
วังเพียงบกกุง
แล้วก็ทางซ้ายก็คือ K-Food Festival
อืมนั่นไหน
ใช้คำพูดว่า Festival นี่คือดูมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ แต่คนเยอะมาก ต่อคิวกันแบบ
อืม
อิ่มเลยอะ <laughs> คือไม่อยากต่อเลย ดูร้านนี้ดิคนเยอะมากอ่ะ เขาขายอะไรอ่ะ จี้ลองชะเง้อเข้าไปดูแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ ก็คือเป็นตัวการ์ตูนที่แบบตัวเล็กๆอ่ะเล็กมากเลยอ่ะ เหมือนเอาไว้
เออ
เป็นต้มหูหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
แต่คนมุงซะจนไม่เห็นของเลยคนที่มาทีหลังก็
แต่คนที่มุงเนี่ยคือไม่รู้เหมือนเราแล้วแหละเขาก็อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
เออก็ไม่รู้ขายอะไร
ดูดิมีมุงอยู่เจ้าเดียวเลย สงสัยเวลาขายของเราต้องจ้างให้คนมามุงเยอะๆ คนก็สงสัยอันคืออะไรอ่ะ
รู้แบบว่ายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่ก็มามุงกันแล้วอ่ะ
ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะแฮะ ที่นี่เขาน่าจะปิด สามทุ่มครึ่ง อะนะ ไม่ได้อยู่ทั้งคืนหรอก ที่นี่มีของน่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจีก็อยากจะซื้อกลับบ้าน เป็นของที่ระลึกบ้าง เยอะแยะตุ๊กตาของน่ารักน่ารัก แต่ตั้งแต่ออกมาเดินทางตลอดไม่ได้มีบ้านให้กลับแล้วก็ไม่อยากซื้ออะไรละ เพราะว่าไม่มีที่เก็บ <laughs> ไม่มีที่ให้กลับไปเก็บ ก็ได้แต่ดู
ก็ซื้อไปแล้วก็ทิ้งไงแต่น้องกิเลน
ตรงนี้เป็นสถานที่จัดงานฉลองวันขึ้นปีใหม่ที่
โอซิงกัดเบลฟลาย อยู่ตรงสถานีเมโทรจงกัดก็คือพอเที่ยงคืนศูนย์นปุ๊บเขาก็ตีระฆังระฆังอยู่ชั้นสองนั่นแหละ เนี่ยก็คือคนก็มาห้อมล้อมเสร็จแล้วก็รอตีระฆังแป้งแป้งแป้งเสร็จก็กลับบ้าน
เขามีเวทีด้วย แสดงว่าต้องมีนักร้องเคป๊อปอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ เออเออเอออาจจะมี
แต่พื้นที่รอบด้านมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ มีแค่นี้เองอะ
เวลาปกติเขาก็ไม่ได้ใช้นะครั้งที่เราก็มาเดินผ่านตรงเนี้ยก็ไม่ได้เข้านะ
ตรงนี้ก็ติดถนนแล้วอะ แล้วคนเขาจะมากันเยอะได้ยังไงอะ
เขาก็ปิดถนนไง
อ๋อ ใช่ใช่เนอะ ตรงนี้เขาปิดถนนไม่ให้รถวิ่งเลย แล้วก็ปิดสถานีรถไฟด้วยนะ
เออ
สถานีเนี้ย
อ้าวเราก็ปาดโผล่ทางนี้ไม่ได้สิ
ไม่ได้ ก็คือจะต้องไปโผล่ที่อื่นแล้วค่อยเดินมา ตรงนี้ก็คือปิดหมดเลย คนจะเต็มไปหมดเลย คงไม่มีใครบ้านอยู่แถวนี้หรอกมั้ง <laughs> เป็นย่านธุรกิจอะ วันนี้เราจะมาเดินห้างกัน เบาๆ ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะเผชิญความหนาวเย็นติด-4โอ้เป็นร้านหนังสือที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา เขาตกแต่งเฉพาะวันคริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ย
พวกหนังสือที่อยู่สูงๆนี่ปีนไปเอายังไง
เออ นั่นสิ มันหยิบได้จริงไหมตรงนั้นอะ หรือเอาไว้ประดับมั้ง
หรือเราต้องเป็นลูฟี่เท่านั้นถึงจะหยิบถึง
เป็นหนังสือให้หยิบจริงด้วยนะ เนี่ยมีตัวเลขด้วย แล้วก็มีตัวที่ search ด้วยนะ ว่าเราจะหาหนังสือที่ไหน เนี่ยมีที่ให้ search ด้วย มันเป็นหนังสือที่เอาไว้หยิบจริงได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ prop นะ โอ้ยแต่ร้อนมากเลยข้างในอ่ะ เนี่ยตรงนี้คือทางเข้าทางออกได้เลยนะ เป็นทางสาธารณะ เดินเข้ามาปุ๊บ เราก็แบบหยิบออกไปได้เลยเนาะ
หยิบปุ๊บแล้วก็เดินออกไปเลย
อันนั้นคือเรียกขโมย <laughs> อยากได้หนังสือเล่มนั้นอะ
เดี๋ยวไปจ้างลูฟี่เอามือยางยืดไหม
เมื่อกี้ไปขึ้นฝั่งนั้นมา มาขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
เอานี่ยังมีหมอนติดอยู่อ่ะเราก็หยิบไป
<laughs> หยิบแล้วมาเก็บได้ด้วยนะ
ต้องดูด้วยความรวดเร็วมาก
จีก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าคนที่เขาจะมาตั้งใจอ่านจริงๆอ่ะ เพราะว่าคนเยอะขนาดนี้เป็นจีจีก็ไม่กล้าอ่านว่ะ <laughs> ไม่มีสมาธิ
อืม โอ้ จะหาเก้าอี้นั่งอ่านเจอเปล่า ฝุ่นก็เยอะ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลอตเต้ทำไมเขาไม่แบบว่าเขาดาวกัน
วัน
3-4 วันนะ
เออ
29 30 31 1อะไรเงี้ย
จะได้ฝ่าลมหนาวมาวันละที่
ตรงนี้เป็นลอตเต้คริสต์มาส market แต่เขาต้องต่อแถวกันเข้าไปด้วยว่ะ ตรงนี้เขามีค่าเข้าด้วยนะ ค่าตั๋วเข้าไปข้างในคริสต์มาส market ตรงนั้นอะ คล้ายๆกับที่กวางฮามุนอะมีค่าตั๋ว 2,000 วอนก็ประมาณ 50 บาท เข้าไปก็จะเป็นถ่ายรูปต้นคริสต์มาสแล้วก็ร้านอาหารต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นตึกลอตเต้ทาวเวอร์
โอเค เออ
ตรงนี้ก็เป็นคริสต์มาส market ตอนแรกที่กะว่ามันจะต้องมีเป็นพื้นที่แบบคริสต์มาส market แบบเต็มพื้นที่ตรงนี้ไง เราก็จินตนาการสูงไง เหมือนตอนที่เราไปควงฮามุนอะ ตรงนั้นน่ะใหญ่มากแล้วก็เข้าฟรีด้วยใช่ป่ะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบนั้นก็เลยเผื่อเวลาเอาไว้นานมาก สักประมาณ2 ชั่วโมง แต่นี่พอมาเห็นอ้าว คือไม่ได้ว่าไม่อยากเสียค่าเข้าเสียได้ แต่ว่ารู้แกวว่าข้างในมีอะไร แล้วเราก็ไม่ได้สนใจขนาดนั้น
อืม
ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนแผนมาตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะไป DDP ต่อ แล้วตอนเคาท์ดาวน์ค่อยไป DDP อีกทีหนึ่ง
อืม
DDP ตอนเกือบเกือบเที่ยงคืนอ่ะ จะได้ไม่ต้องรอไงตอนนี้มัน6:30เองอ่ะ
อืม
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ DDP ดงแดมุนดีไซน์พลาซ่า
อืม
เขามามุงดูอะไรกัน
นั่นสิ ดูซากก้อนหินพวกนี้หรือดู
เขาก็มีการแสดงแสงสีเสียง แสงไฟเป็นเวลานะ ทุ่ม ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้ทนถึง3 ทุ่มครึ่ง
โอ้ก็คือรอบแรกเพิ่งผ่านไปเพราะตอนนี้ทุ่ม 18
มีหน้าเขามารออะไรกันเนาะ เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆแล้วกัน เห็นคนเขาเดินมาทางนั้นกันอ่ะ
อืม
เอ้ยอาจจะ15 นาทีก็ได้เนาะ
อืม
Cheer to you เมื่อกี้ chapter 1 อันนี้ chapter 2
นี่คือเราดู หนังกลางแปลงอยู่
อันนี้ chapter 4 แล้วนะ
ก็มี สีม่วง
เหมือนตัวการ์ตูนมันวิ่งไปตามตึก หมดแล้วมีอยู่ 5 chapter ประมาณ 15 นาที เดินมาด้านหลัง DDP ก็จะเป็นสวนตรงนี้เป็น food truck 8,000 10,000 วอน ที่เกาหลีนี่หาห้องน้ำง่ายมากเลยเนาะ เดินไปไหนก็เจอแต่ห้องน้ำสะอาดมากด้วย บังเอิญว่าวันนี้วันที่ 30 แล้ววันพรุ่งนี้วันที่ 31 แล้วเราตั้งใจจะมาดูพลุที่เนี่ย DDP แล้วทีนี้มันมีไอตัววิ่งอยู่อันนึงอ่ะ เขียนว่าอะไร firework has been cancelled แล้วก็ฮะ cancel เสร็จปุ๊บแล้วมันก็ดับไป
เออ
แล้วเราก็ยืนรอมันก็ไม่ยอมฉายอีก เราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่ชัวร์เท่าไหร่ เขาบอกเขาก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ารัฐบาลเขาประกาศบอกว่าอยากจะ keep silence ไว้อาลัยกับการอุบัติเหตุมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก จากการที่สายการบินเชชูแอร์ตก ก็เลยเคว้งเลยว่าพรุ่งนี้จะไปไหนดี เดี๋ยวนะวันนี้วันที่ 31 นะ คืนวันที่ 31 เขาต้องนั่งรถบัสกลับบ้านแล้วสิ ทำไมอันนี้เขากลับเข้ามาในเมือง Seoul กันเยอะมาก
เขา ก็กลับไปล่วงหน้าตั้งหลายวันแล้วพี่ ตอนนี้คือกลับมาแล้วกลับมาทำงาน
31เนี่ยนะ พรุ่งนี้วันที่
อืม
1ไม่ทำงานดิ เขาเข้าแถวอะไรกันน่ะ ขึ้นรถบัสเปล่า ที่นี่มันคือ Express Bus Terminal นะ แสดงว่าเขาต้องเข้าคิวขึ้นรถนั่นแหละ
หรือเรา รถตู้เหรอ
รถตู้ที่นี่ไม่มีรถตู้
แต่มีรถตู้น่าจะมาซื้อที่ไทย
เขาซื้อตั๋วหรือเปล่า
ไม่ดูไม่เหมือนเลย
ซื้อลอตเตอรี่เหรอ ลอตโต้จริงด้วยอ่ะ น่ากลัวว่ะ เดินมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาดู Rainbow Fountain มันไม่มี ก็เลยไป search ดู ปรากฏว่ามันมีช่วงหน้าร้อน
อ้าว
เมษาถึงสิงหา
สิงหา
ตอนนี้วันที่ 31 ธันวา อุตส่าห์ฝ่าความหนาวมา 0 องศา แต่ก็ไม่เป็นไร
เตรียมตัวอย่างดี
เดินกลับเท่านั้น วันสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ก็จะออกจาก Seoul ไปเชจูขอให้เดินทางโดยปลอดภัย
อืมหันมา
อวยพรตัวเอง เมื่อกี้เดินมาจากตรงนั้น ข้ามมาฝั่งนี้เป็นซัมชาวิโคเซนไว้ปากสัน แล้วก็มีทางเชื่อม ตรงนี้ไปอีกตึกหนึ่งเป็นร้านอาหารนั่นแหละ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะแบบมาไว้ชมวิว ตอนกลางคืนก็เป็นวิวไฟตึกแบบนี้ สวยงามแต่ว่าสิ้นปีอันเงียบเหงามาก ปากแข็งมือแข็งหมดเลย เหมือนมายืนแช่แข็ง ตรงนี้เป็นภัตตาคารหมดเลยนะเนี่ย